เขาก็ไม่ได้ให้คุณเชื่อหรอกแต่เขาก็บอกไว้เป็นวิทยาทานเท่านั้นเองอย่างอาตมาก็สอนโยมเป็นวิทยาทาน เชื่อไม่เชื่ออยู่ที่โยมแล้ว นะครับโยมเอาไปประยุกต์ได้ไหม อยากทราบว่าการแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลและกรวดน้ำต่างกันหรือไม่ อย่างไรครับแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำ กรวดน้ำกับอุทิศส่วนกุศลเนี่ยคือตัวเดียวกันอุทิศส่วนกุศลคือ กรวดแห้ง กับ กรวดใช้น้ำ เหมือนอย่าง พระท่านบอกว่าเตรียมตัวแผ่เมตตาเตรียมตัวอุทิศส่วนกุศล พอแผ่เมตตาแล้วตามด้วยแผ่เมตตาคือสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์นี่แผ่เมตตา สำหรับเคลียร์ใจเราให้สงบ ตัว โลภะโทสะโมหะ ราคะเบา บางไว้ก่อนเบาบางไว้ก่อน นะครับแล้วคุณจิตเป็นกุศลจิต ไม่รักโลภโกรธหลงอะไรที่ ไม่อาฆาตพยาบาทอะไรเคลียร์ภายในก่อนก่อนที่จะ อุทิศส่วนกุศล อุทิศส่วนกุศลก็อิทังเมนั่นแหละ สองบทนี้จะติดกัน แต่มันเป็นภาษาบาลีเราก็เลยไม่รู้นึกว่าเรื่องเดียวกัน คนละเรื่องครับ คนละสภาวะเลย แผ่เมตตาก็คือตัวเอง ทำใจให้สงบ ทำใจให้สบาย นะครับทำจิตให้ดีๆแนะนำโยมผู้หญิงเลยนะครับ แนะนำโยมผู้หญิงเลยคุณแผ่เมตตาเนี่ยแผ่ไปก่อนไม่โกรธใครไม่ไอ้โน่นไอ้นี่ไม่ลื้อฟื้นไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บและอดีตก็คือดับ ถ้าคุณจะแผ่เมตตาได้ดีคุณต้องปัจจุบันเกิดดับได้ดี แล้วพอเราแผ่เมตตาคุณรู้เรื่องเกิดดับเป็น เกิดดับเป็นแล้วคุณจะแผ่เมตตาได้ชื่นใจ นะครับชื่นใจก็คือเราสงบ ชื่นใจเล็กๆแต่พออุทิศส่วนกุศลเนี่ยมันจะ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มเอิบ นะครับทำไมแผลแล้วมันติดแผลแล้วมันหงุดหงิดเงี้ย เพราะคุณไม่ได้เคลียร์ตอนอุทิศส่วนกุศลทำไมมันหงุดหงิดคุณถึงสงสัยว่าแผ่แล้วอุทิศให้แล้วไปเขาได้รับไหม คุณจะรู้สึกว่ามัน ตื้อ เพราะคุณไม่ได้เคลียร์ตอนแผ่เมตตา ไม่ได้ทำใจตอนแผ่เมตตา แล้วพอมาอุทิศส่วนกุศลมันก็ตื้อมันก็ดัน ให้โดยแบบ ใจยังไม่พร้อม แล้วคุณก็มาสงสัยว่า เราทำบุญมาเนี่ย เราอุทิศให้แล้วเขาได้รับไหม นะครับ ดังนั้นคุณทำบุญหรืออะไรเขาได้รับแน่เพราะบุญคุณทำกับไม้กับมือถึงจะทำได้ไม่ได้ ทำได้ไม่ดีแต่บุญเป็นของคุณแล้วคุณมีจิต คิดจะให้ ระหว่างตอนให้เนี่ยมันจะ มันเดี๋ยวมันจะทักว่าเอ้ยเรา กรรมฐานก็ไม่ได้ดีกรรมฐานก็ ติดติดดับดับไม่คล่องไม่ค่อยได้เลย บุญเราจะ พอไหมเนี่ย มันจะมีข้อสงสัยมีข้อวิตกกังวลเขาเรียกว่าวิตกวิจารณ์ ดังนั้นแผ่เมตตาคุณหายใจช้าๆก่อนนะครับพออาจารย์พร้อมถ้าอาจารย์ก็ว่าตามศาสนพิธีก็ว่าไปเดี๋ยวคุณไปแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลส่วนตัวได้ครับ แล้วก็ไม่ต้องท่องยาวโดยบุญที่ข้าพเจ้าทำนี้ข้าพเจ้าอุทิศให้ผู้มีพระคุณบิดามารดาครูอาจารย์เนี่ย สองก็คือเจ้ากรรมนายเวรสามก็คือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ครบเครื่องครับ ไม่ต้องท่องอีทางเมมาตาปิตุนางโหตุอะไรพวกนี้ ยิ่งยาวเท่าไหร่จิตคุณยิ่งสะดุด บอกได้เลยครับ เพราะจิตคุณนิ่งสงบนิ่งไม่นานพอ ไม่นานพอที่จะท่องและทำใจให้สงบจนครบ นั้นเอาสูตรอาตมาง่ายๆเลยผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ นะครับ มันไม่ยาวจะจนจิตคุณเตลิด เนี่ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ ดังนั้นต้องถ้าสายปฏิบัติมันพูดกันรู้เรื่อง แต่ถ้าสายปริยัติสายวิชาการเฮ้ยจริงเลยใช่เลยมันนั่งเถียงกันปวดหัว นะครับปวดหัว ไอ้คนเถียงก็ไม่ได้ทำอ่ะแต่เถียง มาเจอแต่แบบนี้แล้วปวดหัวนะครับ โยมผู้หญิงอะเยอะใช่เหรอท่านไอ้นู่นไอ้นี่ฟังอย่างงู้นอย่างนี้มาอาตมาก็แล้วแต่โยมก็แล้วกัน นะโยมชอบทางไหนก็ไปทางนั้น ไปที่ชอบที่ชอบเนี่ย ไปได้ นะ มันเถียงแล้วมันไม่ได้ มรรคผลนิพพานอาตมาชอบคำนี้ มันเถียงกันทำไมเถียงกันไม่เกิดมรรคเกิดผลอาตมาเขาท่า แต่คนพูดคำนี้ก็ไม่เอา แต่จำคำมาพูดคำพูดแล้วมันสวยดีมันดูหล่อดีมันดูสวยดี ระวังเจอคำนี้นะครับใน10ข้อเนี่ย กันไม่จะไปเจอคนหล่อคนสวยที่พูดเอาเท่ แล้วเราก็เชื่อ กราบนมัสการท่านพระครูเจ้าว่าเจ้าข้าโย